ไม่ง่ายนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่ากีฬาประเภทนี้เราไม่ค่อยได้เล่นเอาลูกกลับมาครับเอาลูกกลับมาเพราะพรุ่งนี้มันต้องไปโรงเรียน
มาถูกต้องแล้วครับเดี๋ยวแม่มาด่าเอาเลย
เออ โอ้ ลูกที่สองครับโอ้ดาบปูนครับกดกดเร็วกดเร็วกดเร็วครับปล่อยเลยโดนหัวใครไม่เป็นไรดึงขึ้นมาดึงขึ้นดึงขึ้น
ลบอ๋อลูกสองไม่ได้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 ต้องเป็นลูกที่สามนะครับลูกที่สาม
เร็ว เร็ว ได้ได้ครับได้ลูกสองได้
ว่าไงนะ ไม่ได้ครับไม่ได้นะครับมีการประท้วงไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ไม่ไม่เป็นไรเข้าเอาเลิกเอาชัยไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เอาเริ่มเริ่มฆ่ากันเองครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นเย็น ขันมันสิมาขันมันสิได้บินมาขึ้นนกเจ้า
ขาดว่าได้บินเจยเจอหนีไปนะ
อันนี้ก็แปลว่าผญาซอยเข้าไป
ครับผม เอ้าดาบูนวิ่งจนไขมันหลุดนะครับ เจ้าของไร่อ้อยนะครับหมื่นไร่นะฮะตอนนี้ไฟไหม้หมดแล้วครับพี่น้องครับ
เผาครับเขาเผาจะตัดครับจะตัด
ยังไม่ได้ตัดเด็กหน่อยไว้หลุดไปรักนกกาวแล้วรักโฉบอ้อยเบิดพี่น้อง
โอ้จะโอ้โหนี่ครับ
แม่สอนยานลงเล่นเองเลย
โอ้ เอา
เอาเฮ้ย
เอาครับ
ไอ้อะ
ตามเข้าแล้วโอ้
โอ้
ย
ยมา
สุยสุยครับสุย
สุย
สุยบิดครับ
นี่ไม่ต้องแปลนะครับว่าสุยคืออะไร
เฉียดครับเฉียดโอ้โหนี่ก็สุยครับ
เฮ้ย แม่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ไม่ถึงนะไม่ถึงครับ
เฮ้ยอ่ะ
เออโอ้ดาบุญ
เฮ้ยเฮ้ย
แก้ตัวเฮ้ยโอ้ หมดท่าเลย ได้เวลาใกล้เข้าไปใกล้แล้ว
เวลาเดินไปแล้วเวลาเดินไปแล้วเวลาเดินไปแล้ว
ฟังเสียงนกหวีดครับหมดเวลาครับโอ้
เวลา
สีฟ้าทำไปได้หนึ่งลูก
หนึ่งคะแนนนะครับ